สมัยเมื่อ 60-70 ปีผ่านมาแล้ว ตั้งแต่คุณยายชมที่เล่าเรื่องนี้ให้คุณสัญญาฟังตอนนั้นคุณยายชมยังเด็กมาก แกไปที่โคราชมีต้นไม้ป่าไม้เต็มไปหมดป่าดงเขียวครึ้มเลย บ้านเมืองยังไม่เจริญครั้งนั้นราคาข้าวของก็ยังไม่แพงเหมือนปัจจุบัน เงินสตังค์หนึ่งก็ยังซื้อของได้คุณยายบอกว่ามีเงินบาทหนึ่งกินก๋วยเตี๋ยวได้ตั้ง30ชาม น่าเห็นไหมครับพกเงินแค่บาทเดียวเลี้ยงเพื่อนได้เป็นขโยงเลยไม่น่าเชื่อเลย แกยืนยันว่ามันเป็นความจริง แกเล่าว่าอึ่งอ่างเนี่ยเป็นอาหารอันโอชะอย่างหนึ่งของคนแถวนั้น ทำกินได้ตั้งหลายอย่างแต่อย่างหนึ่งที่แกรู้ก็คือเสียบไม้ย่างไฟครับ เช้าวันนั้นแกติดสอยห้อยตามแม่ไป ทำให้แกไปเห็นอะไรอย่างหนึ่งที่แกจำได้จนชั่วชีวิตไม่เคยลืม แล้วก็เล่าให้ใครต่อใครฟังมานับไม่ถ้วนแล้ว นั่นก็คือเช้าวันนั้นเป็นวันที่เมื่อช่วงตอนกลางคืนเนี่ยฝนมันเพิ่งจะตก ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำไปหมด แล้วก็มีคนไปหาซื้ออึ่งกัน แกเดินเข้าไปที่บ้านคนรู้จักกับแม่เขากำลังช่วยกันทำอะไรอย่างหนึ่งทีแรกก็ไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร ไปชะโงกดูก็เลยเห็น ก็เห็นว่าพวกเขากำลังช่วยกันยกตะข้อง มีอะไรอยู่ในนั้นหนักอึ้งเลย เขาเทสิ่งที่อยู่ข้างในลงไปในถังใหญ่ๆแกก็เห็นว่าสิ่งที่เขาเทในถังเนี่ย มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดิ้นได้กระโดดได้นั่นก็คืออึ่งตัวงามนั่นเนี่ยยัวเยียเต็มไปหมด เขาเทกันลงไปหลายตะข้องด้วยกันแกคิดว่ามันน่าจะหลายร้อยตัว พวกมันก็ปีนป่ายตะกายกันจะออกจากถังแต่ไม่มีทางจะทำได้อย่างที่มันต้องการหรอก เขาก็ตักน้ำเทลงไปในถังแล้วก็ตามด้วยเกลือเม็ดเทพรวดลงไป เกลือก็เริ่มละลายเขาก็หยิบไม้คนไปคนมาในถัง คนอยู่พักหนึ่งก็หยุดทำปรากฏว่าอึ่งทั้งหลายแหล่ พากันดิ้นรนกระเสือกกระสนอยู่ไปมา ที่สำคัญพวกมันพากันใช้ขาหน้าสองขานั่นแหละเช็ดปาดหน้าตาอยู่ไปมา มันคงจะแสบตาเพราะว่าน้ำเกลือเข้าไป ท่าทางมันเหมือนกำลังร้องไห้กันอย่างหนัก แล้วก็มีบางตัวนอนหงายท้องแล้วขาทั้งสี่ก็เหยียดออกมันคงจะตายแล้ว ตายแบบที่เขาเรียกว่าตายเหมือนเขียดที่เหยียดขาตายอย่างนั้นแหละ แกเห็นอย่างนั้นก็เลยตะโกนเรียกแม่เสียงดังลั่นให้มาดูแม่ก็มา พอแม่เห็นแม่แกก็รีบบอกให้เอามันออกเถอะเอามันออกจากน้ำเร็วๆจะซื้อเองอยากจะได้มันเป็นๆจะเอาไปบ้าน แต่แม่ไม่ได้บอกว่าจะเอาไปทำอะไร พอได้ยินว่าจะซื้อพวกเขาก็ช่วยกันตักอึ่งออก โดยใช้สวิงช้อนตักออกใส่ในถังน้ำอีกถังหนึ่งเปลี่ยนน้ำใหม่หลายหนจนเกลือหรือว่าน้ำเกลือนี่หมดจากตัวอึ่ง พวกมันก็หายแสบตาว่ายน้ำกันได้แล้ว แต่ก็เห็นว่ามีบางตัวหลายตัวทีเดียวละที่ตายเขาก็หยิบออกไป แม่ของแกก็จ่ายเงินให้เขาไปแล้วก็นำอึ่งทั้งหมดไปปล่อยในสระน้ำที่วัด ช่วยชีวิตอึ่งไว้คราวนั้นจำนวนมากมายทีเดียว ยายชมไม่เคยลืมการกระทำของแม่แกเลย ด้วยเหตุอย่างนี้ทำให้แกเป็นคนใจบุญสุนทานละเว้นการทำบาปทำกรรมมาโดยตลอด ผลบุญที่แม่ของแกได้ทำได้ส่งผลให้แม่แกนี่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไร เป็นคนสุขภาพดีมาโดยตลอด แม่ของแกเป็นคนใจบุญสุนทานมาตั้งแต่อายุน้อยๆถือศีลไม่กินข้าวเย็นในวันพระ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับใครใจเย็นเป็นน้ำยิ้มแย้มอยู่เสมอ นอกจากช่วยอึ่งเป็นร้อยๆตัวก็ยังช่วยคนตกทุกข์ได้ยากอีกหลายคน ชาวบ้านบางคนเขาก็หมั่นไส้ พูดว่า แกล้งทำเป็นคนใจบุญอยากจะให้คนชมอยากจะให้คนเห็นว่าเป็นคนดี แต่ว่ายายชมแกยืนยันได้ว่าแม่แกไม่ได้ทำบุญเอาหน้าอย่างแน่นอนแกรู้จักแม่ของแกเป็นอย่างดี ผลบุญต่างๆทำให้แม่ของแกอายุยืนมากมีชีวิตอยู่อย่างยาวนาน 98 ปีถึงได้สิ้นบุญ แล้วก็จากไปโดยไม่ได้ทรมานอะไร นอนหลับแล้วก็หมดลมหายใจไปเฉยๆในมุ้งที่นอนอยู่ทุกวัน แล้วก็เหมือนว่านอนหลับอย่างสุขสบายไปตลอดกาล แต่ตรงกันข้ามกับครอบครัวที่ขายอึ่งมา ยายชมได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับครอบครัวนี้เพิ่มมากขึ้น ว่าคนที่มีบทบาทมาก ในบ้านขายอึ่งเนี่ยจะเป็นพ่อบ้านชื่อในบัว ในบัวคนนี้ชอบทางเป็นพรานล่าสัตว์ ไม่ต้องถามเลยว่าเขาฆ่าตัวอะไรไปบ้างมันหลายชนิดมากมายนักหนา ฆ่าเอามาเป็นอาหารบ้างเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ ขายแลกเปลี่ยนของอื่นกับเพื่อนบ้านอีกด้วย ครอบครัวนี้ลูกดกมีทั้งหมด7คนด้วยกันผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างปะปนกันไป ในบัวเนี่ยเมียเขาดีเชื่อฟังผัวไม่ค่อยมีปากมีเสียง ผัวสั่งยังไงก็ทำอย่างนั้นไม่ว่าเรื่องย่างอึ่งเอาไว้กินหรืออะไรก็แล้วแต่ ในบัวเป็นคนชอบออกคำสั่งแล้วก็ใจคอดุร้ายแถมพูดไม่เข้าหูคน พูดจาไม่ค่อยดีขวางหูชาวบ้านเขา นิสัยแบบนี้อย่าหวังเลยว่าเพื่อนบ้านจะชอบเขาน้อยคนนักที่จะคบค้าสมาคมเป็นเพื่อนสนิทสนมด้วยส่วนใหญ่ก็แค่พูดจากันแบบผิวเผินเท่านั้นแหละ ลูกๆเนี่ยกลัวเขากันทุกคนตวาดคำเดียวเนี่ยกลัวหงอกันไปหมด ตั้งแต่พวกเขาเด็กๆมาแล้วเขาก็รู้ดีว่าพ่อเป็นคนยังไง วันหนึ่งปรากฏว่าในบัวไปฆ่าคนตายมีเรื่องกันหน่อยเดียวพูดผิดหูกันเถียงกัน แต่เพราะความเมาแล้วก็เป็นคนไม่ยอมใคร อีกทั้งขี้โมโหหุนหันเอาปืนไปยิงฝ่ายโน้นตาย ตำรวจก็ตามจับก็หนีกระเซาะกระเซิงไปหลายเดือน แต่ในที่สุดก็ย้อนกลับมาบ้านก็โดนรวบตัวนำไปดำเนินคดี ผลออกมาก็คือติดตารางกว่าจะได้ออกมาเป็นอิสระอีกทีก็หลายปี พอออกจากคุกมาก็แว่วข่าวไม่สู้ดี มีคนมากระซิบบอกแกว่าเมียเขาคือนางเลื่อนนะที่อายุ40กว่าๆเนี่ยแอบปันใจให้ชายอื่นในระหว่างที่เขาติดตาราง ชายอื่นคนนั้นไม่ใช่ใครคนบ้านใกล้เรือนเคียงที่เป็นพ่อม่ายมานานปี ทีแรกเขาโกรธแต่แล้วก็ตั้งสติได้สอบถามลูกๆว่ามันเป็นความจริงไหม ลูกๆก็พากันยืนยันว่าแม่ไม่เคยทำตัวอย่างนั้นชาวบ้านเข้าใจผิดกันไปเอง มันอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่พ่อติดคุกเนี่ยคนข้างบ้านเขามาช่วยซ่อมหลังคาให้ ไม้กระดานบ้านผุเขาก็มาทำให้นั่นก็เพราะว่าแม่ไปวานเขามา ชาวบ้านก็คงจะเอาเรื่องเหล่านี้ไปลือกันเอง พอรู้เรื่องอย่างนั้นเขาก็ไม่พูดอะไร เขาออกมาจากคุกท่าทางเป็นคนดีใจเย็นลง พอไปเรียนรู้แล้วนี่ว่าคุกมันเป็นยังไง แต่แล้ววันหนึ่งเขาไปยิงสัตว์ไปล่าสัตว์เกิดการผิดพลาดไปกับเพื่อนสองคนแต่ดันไปยิงเพื่อนซะตายเลยเพราะความเข้าใจผิดว่าเพื่อนเป็นสัตว์ เขารู้ว่า ถ้าขืนอยู่ก็ติดคุกอีก ถึงไม่ได้ตั้งใจก็ตามมาเข็ดซะแล้วไอ้เรื่องติดคุกถูกจองจำนี่ก็เลยเพ่นหนีไม่ยอมให้ตำรวจจับได้อีก หนีหายไปเป็นปีๆ เสร็จแล้ววันหนึ่งเขาเกิดไปได้ข่าวจากใครไม่รู้ว่าเมียเขามีผัวใหม่ เขากลับมาเลยพร้อมปืนลูกซองจะมาฆ่าเมียคาดคั้นอย่างหนัก เมียไม่ได้ทำอย่างนั้นก็ไม่ยอมรับ เขาก็บังคับให้รับให้ได้ อยู่ๆเขาก็ยิงเมียเปรี้ยงแต่ลูกสองคนกลับรับเคราะห์แทนเพราะว่า เข้ามาขวางจะห้ามพ่อก็โดนปืนล้มกลิ้งกันไป ปรากฏว่าลูกสาวตายไปสองคนด้วย กระสุนปืนลูกซองที่เขาระเบิดออกไปอย่างบ้าคลั่ง ก็ตกใจกันหมดเนี่ยเขาเพ่นหนีทันทีเมียเขาก็ตะลึงทำอะไรไม่ถูก เสียลูกไปสองคนยังไม่พอ เขาหวนกลับมาลักยิงคนข้างบ้านที่หาว่าเป็นชู้กับเมียเขาอีกตายไปอีกคนนึงทั้งที่คนคนนี้ไม่ได้รู้อิโนอิเนอะไรด้วยเลย เขาทำบาปอย่างหนัก หนีไปหลบซ่อนในป่าเจ้าหน้าที่ก็ตามตัวล่าตัวเขาเพราะว่าถือว่าเป็นตัวอันตรายอย่างยิ่ง ตามไปจนเจอเขามีที่หลบซ่อนเป็นกระท่อมเล็กๆเขาก็ไม่ยอมให้จับ ยิงต่อสู้อุตลุด เสียงปืนนี่เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เขาคงจะรู้ว่าตัวเองจะต้องแพ้ถ้าไม่ตายก็ต้องถูกจับได้ ถูกจับได้คราวนี้เรื่องที่จะได้ออกมาเป็นอิสระอีกทีก็คงจะยาก เขาก็เลยตัดสินใจสู้ตาย แล้วก็จริงอย่างที่เขาต้องการนั่นแหละสู้แล้วก็โดนตำรวจยิงตายคากระท่อมสมใจ ตำรวจเอาค้นกระท่อมก็เห็นสภาพศพเขานอนกำปืนอยู่ จมกองเลือดในกระท่อมก็มีเสบียงอาหารพร้อมสรรพ ไปเจออึ่งย่างเสียบไม้ตากแห้งจำนวนหนึ่งเชื่อว่าเขาคงจะหาอึ่งมาทำเองหรือไม่ก็ไปซื้อจากชาวบ้านเอาไปตุนไว้ ผลกรรมที่เขาทำเอาไว้ทั้งหลายทั้งปวงมันก็ตามทันเขาแล้วด้วยจุดจบที่น่าสยดสยอง สงสารก็แต่ลูกๆของเขาต้องมาตายไปด้วยกระสุนปืนของผู้เป็นพ่ออย่างเขา ไม่ต้องถามเราว่าคนเป็นแม่จะเสียอกเสียใจขนาดไหนก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้ว นางรู้ว่าผัวโดนตำรวจยิงตายนี่ไม่ได้เสียน้ำตาให้สักหยด เพราะความเสียใจได้ให้ลูกสองคนไปหมดแล้ว ครอบครัวนี้หลังจากนายบัวตายแล้วก็มีความเป็นอยู่พอมีพอกิน ลูกๆที่เหลืออีก5 คนบางคนแต่งงานบางคนไม่แต่งอยู่กับแม่จนมีอายุมากๆด้วยกัน ไม่เคยจะมั่งมีเงินทองกับเขาเลยทั้งที่แต่ละคนก็ไม่มีใครขี้เกียจนะ มันน่าแปลกพอทำมาหาเงินได้ก็มักจะมีการเจ็บป่วยกันขึ้นมาไม่แม่ก็ลูกคนใดคนหนึ่งเงินทองที่หาได้ก็มีอันหมดเปลืองไป ยายชมแกบอกว่า เพราะว่าทำบาปทำกรรมเอาไว้ ฆ่าอึ่งก็เยอะมากมายมหาศาล แล้วคนเป็นพ่อก็ฆ่าสัตว์ต่างๆอีกมากมาย แถมฆ่าคนอีกต่างหากผลกรรมนั้นส่งมาถึงลูกๆและเมียของแกด้วย เรื่องของเวรกรรมบาปบุญเนี่ยท่านผู้ฟัง ครูโชติศรีสุวรรณ เล่าให้ฟังว่าบ้านหนองโคบานเมื่อสมัย30 กว่าปียังเป็นหมู่บ้านทุรกันดารในป่าในดง สภาพป่ายังอุดมสมบูรณ์มีสัตว์ป่าจำพวกกระต่ายพังพรอีเห็นกระรอกกระแตงู แล้วก็นกต่างๆเยอะ ชาวบ้านอยู่กันไม่กี่สิบหลังคาเรือนต่างก็มีอาชีพทำไร่ปอ ปลูกมันสำปะหลังพื้นที่สำหรับทำนารอบๆหมู่บ้านเป็นที่ลุ่มมีน้อย ครูโชติมีลูกศิษย์มาพักเรียนหนังสือระดับมัธยมที่หมู่บ้านนี้มาเรียนในตัวอำเภอ2 คน ครูโชติเป็นครูหนุ่มยังไม่มีครอบครัว เมื่อลูกศิษย์ไม่มีที่พักก็เลยให้ทั้งสองพักด้วย เด็กหนุ่มทั้งสองเป็นเด็กดีขยันตั้งใจเรียนเมื่อเลิกจากโรงเรียนถึงบ้านก็ช่วยทำงานบ้านเช่นตักน้ำใส่โอ่ง กวาดเช็ดถูบ้านหุงข้าวทำอาหารง่ายๆ ต้มผัดทอดตำน้ำพริกผักทั้งสองก็พอทำได้เรียกว่ากินง่ายอยู่ง่ายทั้งครูทั้งนักเรียน เย็นวันศุกร์ทั้งสองจะช่วยกันซักผ้าชุดนักเรียนรวมทั้งเสื้อผ้าชุดทำงานของครู พวกเขาก็เต็มใจซักให้พอรุ่งเช้าวันเสาร์แต่เช้าตรู่ทั้งสองก็จะขอกลับไปเยี่ยมบ้าน นั่งรถไฟสายใหม่ที่ออกจาก สถานีอำเภอตั้งแต่6 โมงเช้าไปลงสถานีหนองปลือโป่ง แล้วก็เดินข้ามทุ่งผ่านป่าไปประมาณ3 กิโลเมตรถึงจะถึงหมู่บ้านหนองโคบานที่พ่อแม่ของเขาอยู่ เด็กหนุ่มทั้งสองจะกลับมาบ้านพักโดยอาศัยรถไฟขบวนกลับตอนเย็นวันอาทิตย์ ทุกครั้งที่พวกเขากลับจากบ้านนี่จะหอบหิ้วถุงข้าวสารผักปลามาไว้เป็นอาหารด้วย บางครั้งก็มีหนูนาย่างสุกเนื้อเหลืองแล้วก็สัตว์เป็นๆที่มีชีวิตอยู่เช่นแย้นกคุ้ม ขังใส่ข้องเอามาไว้ทำอาหาร อาหารพื้นบ้านป่าที่พ่อแม่ลูกศิษย์เตรียมมาให้ลูกไว้ทำอาหาร มันเป็น อาหารที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ทำให้นึกว่ามนุษย์เราก็เป็นเหมือนยักษ์มารที่เคยอ่านในนิทานต่างๆที่ขังมนุษย์ไว้กิน แย้น่ะเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่วิ่งเร็วแย้ไม่ชอบขึ้นต้นไม้เหมือนกิ้งก่า จะขุดรูอยู่ตามพื้นดินในป่าวิ่งหากินแมลงตามพื้นดิน ส่วนนกคุ้มน่ะมีขนลายแกมเทาน้ำตาลเป็นนกไม่มีหาง สมกับชื่อว่านกคุ้ม ครูโชติก็ถามทั้งสองว่าแย้และนกคุ้มได้มายังไง คนหนึ่งก็บอกว่าพ่อเขาเป็นนักต่อนกคุ้มแล้วก็ล่าแย้ในป่า เมื่อเจอมันวิ่งลงรูก็ขุดเอาส่วนนกคุ้มก็ใช้วิธีต่อนก การต่อนกคุ้มจะต้องมีนกคุ้มตัวหนึ่งที่เลี้ยงเอาไว้จนเชื่องคน แล้วก็ชอบร้องอืดอืด คนต่อนกจะหิ้วกรงนกต่อเดินหาแหล่งที่มีนกคุ้มอยู่ พอพบแล้วก็จะหักกิ่งไม้กันเป็นแนวแล้วก็วางกรงนกคุ้มตัวที่เป็นนกต่อเอากิ่งไม้ปิดบังกรงไว้ ให้พอมองเห็นแต่นกคุ้มเป็นนกต่อ แล้วก็ดักตาข่ายไว้ใกล้ๆกรง เมื่อนกต่อร้องอืดอืด นกคุ้มเจ้าถิ่นจะไม่พอใจที่มีนกคุ้มต่างถิ่นมาร้องท้าทายในเขตอาณาจักรของมัน นกคุ้มตัวนั้นก็จะเข้าโจมตีนกคุ้มตัวที่อยู่ในกรงแต่มันยังเข้าไม่ถึงตัวหรอกมันจะติดตาข่ายพรานดักนกเอาไว้เสียก่อน นกคุ้มและแย้ที่ยังขังอยู่บางครั้งก็หลายวันกว่าพวกเขาจะนำมาทำอาหาร ครูโชติก็ไม่ได้ถามลูกศิษย์ทั้งสองหรอกว่าจะจัดการอย่างไรถึงจะเป็นอาหารของพวกเขา เพราะว่าครูไม่ชอบการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแม้แต่ปลาตัวเล็กๆแกก็ยังไม่เคยฆ่า เย็นวันหนึ่ง ครูโชติกลับจากโรงเรียนซึ่งปกติแกจะกลับถึงบ้านหลังพวกเขาเพราะว่าหลังเลิกเรียนแล้วก็มักจะนั่งตรวจแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำส่งให้เสร็จก่อน วันต่อไปจะได้ไม่มีงานเก่าค้าง แกเดินขึ้นบ้านเห็นศิษย์ทั้งสองนั่งถอนขนนกคุ้มอยู่หน้าห้องครัว แกก็ชะงักทั้งคู่พอดีเจ้าคนหนึ่งทำนกคุ้มหลุดมือ ครูโชติก็อุทานโอ้ยคุณพระช่วยอะไรนั่นน่ะเพราะว่าแกเห็นนกคุ้มซึ่งยังมีชีวิตอยู่วิ่งหนีให้พ้นมือเด็ก ทั้งที่ตัวมันถูกถอนขนเกือบหมดตัวแล้ว แล้วนกก็วิ่งตกใต้ถุนบ้านตรงรูพื้นกระดานเป็นรูโหว่ เจ้าของก็รีบลงบันไดไปตามหา ภาพที่เห็น ก็ทำให้ ครูโชตินึกถึงสุภาษิตไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนกมันก็งามเพราะขนเหมือนกันนะ เสียงคนหนึ่งก็ร้องถามว่าเห็นไหม ก็มีเสียงตอบกลับมาบอกไม่เห็น เวรกรรมเอ้ยนกคุ้มขนไม่มีมันจะบินหนีกลับป่าก็ไม่ได้ มันจะทรมานขนาดไหนครูโชติก็คิดในใจว่ามันอาจจะอดตายหรือเป็นอาหารของแมวซึ่งไม่อยู่หลายตัวที่ วิ่งอยู่แถวหน้าบ้าน ทั้งที่ก็ไม่ได้เลี้ยงแมวหรอกหากว่าเจ้าลูกศิษย์หาเจอก็คงจะพ้นทรมาน พ้นทรมานในที่นี้ก็คือตายเร็วขึ้นนั่นเอง นี่พวกเธอถอนขนนกคุ้มทั้งที่มันยังไม่ตายเลยเหรอ ครับ ลูกศิษย์ก็บอกอย่างนั้นขณะที่มือยังไล้อยู่กับขนอ่อนๆของนก ความรู้สึกของครูโชตินกมันคงจะเจ็บปวดเมื่อขนถูกดึงออกมาทีละเส้นสองเส้นเอ้าแล้วทำไมไม่ฆ่าให้ตายซะก่อนล่ะ ถ้าถอนขนนกคุ้มตอนมันตายจะถอนขนยากครับหนังมันจะลอกหลุดออกมาด้วยครับ หมายความว่าถ้าถอนขนนกคุ้มตอนเป็นๆอยู่นี่ถอนง่ายกว่างั้นเหรอครับถอนง่ายหนังก็ไม่ขาดติดขนครับ ครูโชติก็เพิ่งรู้การถอนขนนกคุ้มก็มีเทคนิคให้ปฏิบัติทั้งที่อายุก็ย่างเข้า30แล้วก็เพิ่งจะรู้นี่เอง การกินอาหารป่านี่มีเคล็ดลับหลายอย่าง อย่างเพื่อนของแกคนหนึ่งกินหอยขมโดยเคี้ยวกินทั้งเปลือกหอย เพียงเอาหอยตัวนั้นห่อกับใบละหุ่งแล้วก็เอาเข้าปากเคี้ยวกรอบกรอบ บอกว่ามันอร่อยดีเขาบอกอย่างนั้นแต่ยังไงครูโชติก็ไม่เคยคิดที่จะลองทำตามเขา เย็นนั้นครูโชติต้องออกไปหากินก๋วยเตี๋ยวปล่อยให้ลูกศิษย์กินข้าวกับปิ้งนกคุ้มของ เขาตามลำพังสองคน แล้วก็ ครูโชติก็ขอร้องไปถึงพ่อแม่ของลูกศิษย์ทั้งสองอย่าเอาพวก แย้นกคุ้มที่ยังมีชีวิตมาอีกเลยหากจะให้ลูกได้กินหรือปิ้งก็ปิ้งหรือย่างให้สุกไปเลย แกไม่อยากเห็นลูกศิษย์มานั่งถอนขนนกคุ้มเป็นๆทั้งที่มีชีวิตอยู่ดูแล้วมันทรมานสิ้นดี ครูโชติก็บอกกับศิษย์ทั้งสองว่าการฆ่าสัตว์อย่างทรมานนี่มันเป็นบาปนะมีเวรมีกรรมติดตัว เด็กทั้งสองก็เชื่อรับฟังแล้วก็ยังไปเล่าให้พ่อแม่ฟังว่าครูไม่อยากให้พ่อต่อนกคุ้ม การต่อนกก็คือการล่อลวงผู้อื่นให้หลงเชื่อเป็นการสร้างบาปกรรมให้ตัวเอง ตั้งแต่วันนั้นแกก็ไม่เห็นลูกศิษย์มีนกคุ้มกลับมาที่บ้านพักยามเมื่อกลับจากไปเยี่ยมบ้าน แต่ว่า ครูโชติจะซื้อเนื้อหมูซื้อ ปลาเอาไว้ให้พวกเขาทำอาหารแทนสัตว์มีชีวิตพวกนั้น ครูโชติมีโอกาสไปเที่ยวบ้านของลูกศิษย์ทั้งสองในช่วงเปิดเรียนใหม่ซึ่งตรงกับเสาร์อาทิตย์ช่วงต้นเดือนมิถุนายน สภาพบ้านป่าเมื่อได้รับฝนเดือนหกต้นไม้ในป่านานาพันธุ์มันก็เริ่มแตกใบอ่อนมีสีสันแตกต่างกัน ต้นจิกต้นรังต้นพยอมออกดอกเป็นพวงขาวนวลส่งกลิ่นหอม โดยเฉพาะต้นพยอมนั้นช่างหอมหวานชวนให้ไหลหลง ทั้งต้นเต็มไปด้วยดอกแทบมองไม่เห็นใบ จักจั่นก็ส่งเสียงร้องดังขึ้นตามต้นไม้ให้ได้ยินเสียงแต่ว่าไม่เห็นตัว พวกมันปรับตัวให้เข้ากับเปลือกไม้ กิ่งไม้ที่มันเกาะส่งเสียงสนั่นป่าเชียวดอกติ้วก็ออกดอกขาวนวลส่งกลิ่นหอมปนเปรี้ยว นกต่างๆก็บินหาเศษหญ้าไปทำรัง ครูโชติมีโอกาสไปเที่ยวป่าต้นฝนกับสาวๆในหมู่บ้านพวกเธอชวนไปเก็บตะคร้อที่มีรสเปรี้ยวอมหวานไปเก็บผักหวานที่แตกยอดอ่อนเอามาแกง แกงกับไข่มดแดงนับเป็นอาหารป่าที่อร่อยอร่อยไม่น้อยเลยทีเดียว พ่อแม่ของลูกศิษย์ก็ดีใจ เห็นครูของลูกมาเที่ยวบ้าน ของป่าอะไรอร่อยก็หามาต้มมาแกงให้กิน ครูโชติก็บอกว่า อาหารป่านี่อะไรผมก็กินได้หมดนะครับ ขอแต่อย่าปิ้งนกคุ้มถลกขนตอนยังมีชีวิตอยู่เมนูนี้ขอนะครับ ครูโชติก็พูดกับลุงอ่วม ลุงอ่วมนะเป็นพ่อของศิษย์คนหนึ่ง ลุงอ่วมแกหัวเราะชอบใจแกอายุ50ปีต้นๆฝีมือต่อนกขาวต่อนกคุ้มไม่มีใครเทียบ ก่อนนอนคืนนั้นลุงอ่วมก็พูดกับครูโชติบอกว่า คืนนี้ขอให้ฝนตกแรงๆให้น้ำเต็มป่าเต็มทุ่งเนี่ยจะพาครูไปใต้อึ่ง มีกบไหมลุงแถวบ้านป่าเนี่ยก็พอมีอยู่ตามทุ่งนานะครับแต่ว่าอึ่งน่ะมาก อึ่งมากจริงๆจับใส่กระสอบเอาให้ยกไม่ขึ้นเลยก็ได้ บ้านป่าเนี่ยมักจะมีอึ่งมากและคืนนั้นฝนก็ตกจริงๆแต่มันตกเอาตอนใกล้สว่างราวๆตี 4กว่าๆฝนเทลงมาอย่างหนักพอฝนซาเสียงอึ่งก็ร้องระงมดังมาจากทุกทิศทุกทาง อากาศหลังฝนก็เย็นสดชื่นชวนให้หลับต่อไปอย่างสบาย เสียงอึ่งร้องไม่หยุดทั้งที่ท้องฟ้าเริ่มแดงเป็นแนวตามขอบฟ้าด้านทิศตะวันออก ครูครับครู จะพาไปใต้อึ่งครับ ไปตอนสว่างนี่แหละอึ่งมันจับคู่กันแล้วมันจับง่าย ลุงอ่วมแกเรียกครูโชติซึ่งอยากจะดูธรรมชาติของอึ่งตอนถูกฝนใหม่ๆอึ่งจับคู่กันอย่างไรก็เลยรีบตามแกไปทั้งที่อยากจะนอนต่อออกจากบ้านเมื่อฟ้าสางแล้วจึงไม่จำเป็นต้องมีไฟหรือว่าใต้ให้แสงสว่าง ครั้นไปถึงแนวป่าตามหนองน้ำหรือว่าแอ่งควายนอนอึ่งมันจับคู่ร้องเกาะคู่กันลอยมองดูดำแทบไม่เห็นน้ำ ลุงอ่วมลงไปจับอึ่งใส่กระสอบที่เตรียมมาด้วยการใช้มือขวาดใส่ขวาดใส่ ลูกศิษย์ทั้งสองก็ตามมาด้วยพวกเขาสนุกกับการจับอึ่ง อึ่งตัวผู้ก็ส่งเสียงร้องอึ่งอ่างอึ่งอ่างเกาะหลังตัวเมีย ตัวเมียก็ปล่อยไข่ออกมาเป็นเม็ดๆแล้วก็เกาะกันเป็นวุ้นตามผิวน้ำ ครูโชติไม่เคยคิดอยากจะกินอึ่งแม้ว่าชาวบ้านจะบอกว่าย่างอึ่งต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนมันอร่อยอย่าบอกใครเชียว วันนั้น3 โมงเช้าถึงได้กลับมาถึงบ้านแต่ละคนก็แบกถุงอึ่งกลับบ้านกันหลังแอ่นแทบจะหาบมาไม่ไหว ถึงบ้านลุงอ่วมและเมียก็บอกว่าจะทำอึ่งย่างให้ครูเอาไปกินที่บ้าน อึ่งไข่เต็มท้องเลยย่างกรอบๆอร่อยนะคะครูป้าเมียลุงอ่วมแกบอกอย่างนั้น ที่เหลืออีกเยอะนั่นจะทำปลาแดกอึ่งครับ ลุงอ่วมแกบอกเสร็จแล้วแกก็เทอึ่งออกจากกระสอบลงกะละมังใบใหญ่ ครูโชติก็เห็นป้าตักเกลือมาชามใหญ่อ่ะชักสนุกแล้วตอนนี้อยากจะดูมัน ไม่อยากกินพวกมันแม้แต่คำเดียวแต่อยากดูอย่างเดียว ป้าเมียลุงอ่วมเข้าไปนึ่งข้าวในครัวอึ่งในกะละมังก็เป็นหน้าที่ของลุงอ่วมซึ่งแกยกชามเกลือขึ้นแล้วก็เทลงกะละมัง แล้วเอามือคลุกเคล้าเกลือกับอึ่ง ครูโชติเห็นภาพแล้วตกใจเกิดอุปาทานแสบร้อนไปทั่วตัวลุง ทำไมทำอย่างนั้นนะอึ่งมันยังไม่ตายเลยโอ้ยอึ่งเป็นร้อยเป็นพันตัวจะฆ่ามันไหวหรือครู มือแกก็คลุกเคล้าอึ่งเป็นๆให้ทั่วเกลือที่เทลง ครูโชติแทบจะไม่อยากมองอึ่งที่มีชีวิตอยู่ต่างดิ้นทุรนทุรายมันคงปวดแสบปวดร้อน บางตัวก็เอาขาหน้าปัดเกลือออกจากตา อึ่งทรมานเพราะแสบตาโปนใสมันเม็ดมะกล่ำแต่ว่าตอนนี้ตาเล็กๆของมันกลายเป็นสีขุ่นขาวมันพยายามใช้ขาหน้าปัด ปัดที ซ้ายทีขวาทีเห็นแล้วก็ชวนให้เวทนา ส่วนเกลือที่ยังไม่หมดชามลุงอ่วมก็เทลงไปเรื่อยๆอึ่งบางตัวพยายามตะเกียกตะกายขึ้นขอบกะละมัง ตัวมันเป็นเมือกมันก็ไหลกลับลงมาแช่น้ำเกลืออีกบางตัวอ่อนแรงนอนหงายท้องตัวสั่นริกๆจากความแสบเค็มของเกลือ อึ่งแต่ละตัวดิ้นทุรนทุรายกว่าจะแน่นิ่งลงก็กินเวลาเกือบครึ่งชั่วโมง จากนั้นลุงอ่วมก็เอาไม้ไผ่ที่เหลาจนแหลมเปียบแทงทะลุกลางลำตัวต่อกันจนสุดไม้แต่ละไม้ก็เสียบอึ่งได้ประมาณ 9-10 ตัว อึ่งที่เสียบร้อยด้วยไม้ลำเลียงย่างไฟที่ก่อไว้ใต้ถุนบ้านจนแห้งติดกับไม้เสียบ อึ่งแต่ละตัว อยู่ในสภาพขาหน้าขาหลังชี้สลับกันบ้างก็ชี้ขึ้นฟ้าตัวหงิกแห้งเรียงกันเป็นแถว ส่วนที่ไม่ถูกย่างก็ใส่ลงไปในไหทำเป็นปลาร้าอึ่ง ที่จริงก็น่าจะเรียกอึ่งเค็ม ตกบ่ายวันอาทิตย์ครูโชติกับลูกศิษย์ก็ลากลับเพราะว่าต้องเดินไปรอรถไฟตอน 5 โมงเย็นที่สถานีบ้านหนองปือโป่ง ป้าเมียลุงอ่วมก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่ออึ่งย่างให้ลูกชายเอาไปกินที่บ้านพัก30 กว่าไม้บอกว่าห่อฝากครูด้วย อาหารป่าเช่นอึ่งย่างอึ่งเค็ม เมื่อเห็นการพรากชีวิตของพวกมันแล้วครูโชติก็กลืนไม่ลง ปกติแกก็ไม่ชอบกินอยู่แล้วปล่อยให้พวกมันส่งเสียงร้องยามฟ้าฝนใหม่นอนฟังเสียงร้องประสานกันน่าฟังกว่าที่จะคิดกินพวกมัน จากนั้นสัก2 เดือนเศษๆลุงอ่วมก็แวะมาหาลูกชายที่บ้านพัก ครูโชติก็ถามได้ความว่ามาโรงพยาบาลมารักษาในตา ตาลุงอ่วมมีตุ่มเม็ดเล็กๆที่ผนังตาด้านในและตามขอบตามีอาการคัน เวลาขยี้ตาเม็ดผื่นนั้นมันจะแตกเป็นน้ำเหลืองบอกว่าปวดแสบทรมานมาก ถามได้ความว่าผนังในตาติดเชื้อลามถึงลูกตาทำให้ตาแดง หมอให้ยารับประทานแก้อักเสบและยาหยอดตาให้เอาไปกินและหยอดที่บ้านเดือนหนึ่งแล้วนัดพบดูอาการในเดือนต่อไป ครูโชติก็ดูอาการในตาแล้วก็จากการเล่าของลุงอ่วมทำให้แกนึกเห็นภาพที่แกเอาเกลือเทใส่กะละมังที่มีอึ่งหลายร้อยตัว ให้มันค่อยๆตายทีละนิดทีละนิดด้วยอาการเจ็บปวดอย่างทุรนทุราย กรรมที่แกทำกับอึ่งย้อนมาสนองลุงอ่วมแล้ว ทีนี้อ่วมจริงๆแล้วลุงอ่วมเอ้ย ครูโชติก็ได้แต่คิดอยู่ในใจนะครับ